สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับ คลิปนี้ มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นคลิปแรกของ Kane's Wrath ที่ผมจะ cast ในเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้วิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ตั้งนานแล้วหรือว่า เพิ่งจะมีตอนที่อัปเดตล่าสุดนี้นะฮะแต่ว่าที่แน่ๆอันนี้เป็นเวอร์ชันของ Steam นะ ไม่ใช่เวอร์ชันที่ซื้อจาก EA โดยตรงนะฮะนี่เป็นเวอร์ชัน Steam นะฮะผมก็ไป ตั้งค่าไปปรับนู่นนั่นนี่แหละหาวิธีเอานะฮะเอาง่ายๆก็คือตอนนี้เราสามารถ เล่นเกม เล่นเกมนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยได้นะประมาณนี้นะครับผมอ่ะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Rift นะครับผมซึ่ง เราอยู่กับคุณ Final Fire นะฮะ Final Fire เล่นเป็น Nod สีเขียวนะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณโบนัสจาก clan RU น่าจะเป็นชื่อ clan นะเล่นเป็น gdi นะฮะ นี่แล้วผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือเขา เวลาเขาเขียนชื่อ unit สิ่งก่อสร้างหรือว่าข้อมูลนู่นนั่นนี่เนี่ยเขาใช้คำทับศัพท์นะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง nod กับ gdi เนี่ยgdi ทั้งที่เป็นตัวย่อเนี่ยเขาก็ยังอุตส่าห์เขียนเป็น ตัวอักษรไทยนะ <laughs> ก็ดีเลยครับไม่ต้องก็ดีแล้วที่ไม่ได้เขียนเป็นชื่อเต็มนะGlobal Defense อะไรนะ Global Defense Initiative นะฮะประมาณนั้นแหละ หน่วยงานป้องกันโลก <laughs> อ่ะ สถานีก่อสร้างนะชอบชื่อนี้มากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วผมจะชอบเรียกมันว่าลานก่อสร้างนะ โอเคสิ่งก่อสร้างทางการผลิตเปิดใช้เรดาร์ให้คิวการสร้างสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างทางการผลิตโอเค production นั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงนะครับเปิดรถเก็บแร่มานะ3คันนะครับมีคันหนึ่งก็ มาจากโรงกลั่นแร่แห่งนี้นะแต่ผมจะชอบเรียกว่าโรงเก็บแร่นะ โอเคแล้วยังไงครับฝั่งสีแดง สร้างโรงรถมาแล้วกดอะไรมาเอ่ยมิทราบแต่ที่แน่ๆตังหมดนะฮะไหนขอดูซิฝั่งสีแดง เรื่องอะไรครับอ๋อรถเก็บแร่นะแล้วตอนนี้ไฟดับด้วยนะ ฝั่งสีแดงเอ้ยฝั่งสีเขียวว่าไงครับ โรงรถมาแล้วนะฮะโรงประกอบยานรบโอ้โห รถเก็บแร่ ในเวอร์ชันนี้มันแปลว่ารถเก็บแร่นะ <laughs> เวอร์ชันภาษาไทย <laughs> แล้วตรงนี้อะไรนี่ทำไมมันขาวดีจังอ่ะ ที่แน่ๆนะฮะฝั่งสีแดงตังก็หมดด้วยเช่นกันนะครับเอาเอ้ยสีเขียวนะฮะ ต่างไฟต่างหมดเงินแล้วนะจังหวะนี้อ่ะฝั่งสีแดงเดี๋ยวคุณ ย้าย MCV มากลางทำไมครับโอ้แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวโอ้เปิดเป็น Attack Bike นะ ส่งเข้ามา harass รถเก็บแร่ก่อนเลยนะจังหวะนี้ เป็นแท็กติกปกติในช่วงต้นเกมนะ ตรงนี้ไว้ครับเจอพิทบูก็ต้องถอยก่อนนะครับโอ้พิทบูยิง Attack Bike แป๊บเดียวนี่พังเลยนะ แต่ว่า Attack Bike นี่ข้อดีคือมันเร็วนะนี่แป๊บเดียวก็ออกนอกระยะยิงของพิทบูลได้แล้วนะฮะแล้วตรงนี้ ฝั่งสีแดงอ้อโอเคแท่นขุดเจาะ Tiberium นะชื่อภาษาไทยก็เท่ดีนะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ มอเตอร์ไซค์จู่โจมนะฮะ Attack Bike <laughs> เวอร์ชันภาษาไทยใช้คำนี้นะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยอ้าวรถจู่โจมเบานะฮะ Raider Buggy เข้ามา scout แล้วก็มายิงโรงไฟฟ้านะฮะณจุดนี้แล้วถ้าสังเกตดีๆนะนี่จะมีพลขับอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ไงครับพิทบูเข้ามานะ พิทบูเนี่ยเป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะกับต่อต้านอากาศยานนะฮะ ซึ่งใช้ได้ดีในช่วงต้นเกมเลยนะครับ สร้างมาสักฝูงหนึ่งแล้วก็ส่งไป harass รถเก็บแร่ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะฝั่ง Nod นะ เพราะฝั่ง Nod นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสร้างอะไรที่มันจะต่อกรกับพิทบูได้นอกจาก มอเตอร์ไซค์จู่โจมนะหรือไม่ก็รถถังสกอร์เปียนแล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวเขาเล่นหอบังคับการบินอุ้ยขออภัยครับ มือปัดไปโดน โต๊ะตั้งไม้นะ อ่ะ หอบังคับการบินแล้วจะเล่นอะไรครับอันนี้ก็มีสามนี้อันนี้อะไรเนี่ยกระสวยรบกวนทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเวอร์ติโกสามารถใช้กระสวยรบกวนได้กระสวยรบกวนทำให้อยู่ในพวกเดียวกันสามารถอยู่ในโหมด พลางตัวได้อันนี้เขียนผิดนะจริงๆ ต้องสะกดด้วยรอเรือนะพรางตัวนะฮะ โอเคแต่คิดว่าเขาคงไม่แก้แล้วแหละเพราะว่า EA ไทยไม่เหลือแล้วนะ <laughs> ยุบทิ้งไปแล้วนะสำนักงานนี้แล้วตรงนี้อะไรนี่ เรคอนเนอร์ มาปล่อยทหารไม่ใช่ปล่อยทหารนะครับแปลงร่างเป็นบังเกอร์นะครับให้แบล็คแฮนด์มาเผานะครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับแล้วแบล็คแฮนด์เป็น unit ต่อต้านสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วนะฮะ พังไปสิครับลักษณะนี้แล้วตรงนี้ว่าไงครับโรงสำรอง Tiberium โอ้โหสร้างมาให้ไม่มีมุมยิงฮะ แล้วก็บึ้มไปนะครับแล้วตรงนี้ ล้อมรั้วแล้วยังไงครับล้อมไปก็เท่านั้นน่ะ โอ้โหจังหวะนี้โอเคยังดีนะฝั่งสีแดงผลิตรถถัง Predator ขึ้นมา แก้ทางได้ทันนะแต่ว่า ฝั่งสีแดงปล่อยให้สีเขียวส่ง Reckoner เข้ามาได้ยังไงครับเนี่ยอันนี้ผมมิทราบเลยนะ โอ้โหแล้วพอแตกปุ๊บนี่ทหารข้างในนี่ก็ กระเด็นออกมานะครับผม แล้วฝั่งสีแดงไอ้ฝั่งสีเขียว drop กับระเบิดใส่แนวแร่เรียบร้อยครับผม รถเก็บแร่ก็พังไปหนึ่งคันฮะคันนี้ก็น่าจะตามไปนะครับบึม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 เรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นการ ป่วน economic ที่ดีมากเลยนะในช่วงต้นเกมนี้นะครับ ส่ง Reckoner ไปกลางเป็นบังเกอร์นี้เป็นอะไรที่ อันตรายมากเลยนะเมื่อกี้แล้วฝั่งสีแดงคืออย่างที่เห็นนะไม่มีอะไรกันบ้านเลยนะ คือเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะครับ โอ้โหแล้วข้างในนี่เป็น Black Hand ด้วยนะอย่างที่บอกไปนะ Black Hand นี่ก็เอาไว้เคลียร์สิ่งก่อสร้างอยู่แล้วนะ ที่ตรงนี้แท่นขุดเจาะ Tiberium ของฝั่งสีเขียวนะตรงนี้ฝั่งสีแดงเนาะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ กับระเบิดยังอยู่เลยครับ โอเค น่าจะหายไปหมดแล้วมั้ง ตรงนี้ ยังไงครับ เก็บแร่อย่างเพลิดเพลิน ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวนะ หลังจากที่ไปป่วน economic ของสีแดงได้แล้วนะ เขาก็สร้างกองทัพ Scorpion ขึ้นมา แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นก็มีการส่ง Attack Bike เข้ามาโจมตีด้วยนะฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับผม เรียกมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะ แก๊งเด็กแว้นนะฮะ ของ ภราดรภาพแห่ง Nod นะฮะ ตรงนี้ว่าไงเนี่ย ค่ายทหาร สร้างขึ้นมาทำอะไรเวลานี้ โอเค สร้างทหารยิงจรวดเอามา เคาน์เตอร์ตัว Scorpion ก็ได้อยู่นะ แล้วตรงนี้ เกิดสงครามค่อนข้างใหญ่นะ ยิงกันอยู่ แถวทุ่ง Tiberium อย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวนี่ครับ อาวุธต่อต้านยานเกราะเน้นๆเลยนะ โอ้โห ทั้ง Scorpion ทั้งทหารยิงจรวดนะ ใช่ไหมมันใช้ชื่อว่าอะไรอะ หน่วยทหารติดจรวดแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง อ้าว มาสร้างโรงรถไว้อย่างนี้ ก็พังไปสิฮะ ลักษณะนี้ โอเค สถานีก่อสร้างยังอยู่นะ บางทีผมก็จะเรียกมันว่าฐานใหญ่นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีแดงนี่ขายทิ้งไปแล้วนะ โรงรถ ไม่มีนะ ฝั่งสีเขียวศูนย์ปฏิบัติการมาแล้วนะครับ Operation Center นั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ สถานีวิจัยเทคโนโลยีนะฮะ Battle Lab นั่นแหละ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนะ เป็น Battle Lab ของ ฝั่ง Nod <laughs> อันนี้อะไร Dozer Blade อ๋อ เอาไว้เคลียร์กับระเบิด แล้วก็เอาไว้เหยียบทหารเกราะหนักนะ มันเขียนว่าอะไรเนี่ย อัปเกรดรถถัง Scorpion และ Reckoner ด้วย Dozer Blade ทำให้ Scorpion สามารถเก็บกวาดกับระเบิดและบดขยี้ทหารราบขั้นสูงได้ นั่นแหละ พวกเกราะหนัก แต่ว่าตอนนี้คงไม่จำเป็นต้องอัปเกรดแล้วครับ ฝั่งสีเขียวเขาบุกมาอีกรอบนึงแล้วนะ สีแดงมีอะไรกันบ้างไหมครับเนี่ย มี Predator กับทหารปืนกลธรรมดานะ หน่วยไรเฟิลยิงรถถังก็แทบไม่เข้าเลยนะ ตรงนี้ เอ๊ะ ฝั่งสีเขียวเขาทำอะไร มิทราบ แต่ที่แน่ๆ อ้าว สีแดงกดยอมแพ้ไปแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะส่ง Vertigo ไปทิ้งระเบิดละมั้งนะ เครื่องบินลำเมื่อกี้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝั่ง Nod นะ โอ้โห เรียบร้อยครับ สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้นะฮะ ฝั่งสีเขียวก็เยอะนะครับ เข้าใจได้ไม่ยาก ทรัพยากรนี่ก็นำอีกครั้งหนึ่งนะ ฝั่งสีเขียว อีกครั้งหนึ่งนะวะ ก็นำอยู่ดี พูดผิดนะ ขออภัย อ่ะ unit โปรดนะ ฝั่งสีเขียวคือรถถัง Scorpion นะ ส่วนฝั่งสีแดงหน่วยไรเฟิลนะ Rifle Squad นะ โอ้โห แล้วฝั่งสีเขียวนี่ชนะ ถ้าถามว่าชนะได้ไงนี่ ตอบได้ง่ายๆเลยนะ ไป harass รถเก็บแร่นะ นั่นแหละครับ ตัดกำลังทรัพยากรนะครับ ทำลาย economic ของฝั่งสีแดงเรียบร้อยครับ จบเกมนะฮะ ฝั่งสีแดงผลิต unit ขึ้นมาสู้ไม่ทัน นะครับ ประมาณนี้นะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Final Fire ฝั่งสีเขียวนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ